สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีฟเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ เด็กๆวันนี้ตื่นนอนตอนเช้า เอ๊ะกล่าวคำทักทายกันหรือยังนะ อ้าวเด็กๆหันไปมองรอบตัวของเด็กๆสิคะ เด็กๆเจอใครบ้างวันนี้อ่าเด็กๆอยู่กับใครคะ แล้วกล่าวคำทักทายตอนเช้าหรือยังเอ่ย อ้าวถ้ายังเรามาทักทายกันพร้อมๆกันเลยนะคะอ้าวผู้หญิงต้องกล่าวคำว่าอะไรคะเด็กๆ ผู้หญิงกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วผู้ชายล่ะคะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ อ่าเด็กๆอยู่กับใครตื่นนอนตอนเช้าอย่าลืมกล่าวคำทักทายนะคะน่ารักที่สุดเลยค่ะวันนี้วิชาภาษาไทยคุณครูก็มีงานมาฝากเด็กๆด้วยอ้าวสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้ก็มี การทบทวนสระนั่นเองค่ะเด็กๆจำได้ทุกตัวอักษรหรือยังคะทุกสระหรือยังนะ อ่าวันนี้เราก็จะมาทบทวนสระกันนะคะเด็กๆนอกจากนั้นคุณครูก็จะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดด้วยค่ะแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเก้า เป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรารอนะคะ รอติดตามค่ะ ต่อไปค่ะก็จะมีวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาฝากเด็กๆด้วยเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเราคอยติดตามนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว หากก่อนเข้าสู่บทเรียนวิชาภาษาไทย เราก็จะมา ทบทวนสระใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดเรามาทบทวนท่องสระกันดีกว่าค่ะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สระตัวแรกคือ อะไรนะ สระอะไรคะเด็กๆสระในภาษาไทยตัวแรกก็คือ สระอะ เด็กๆท่องไปพร้อมกับคุณครูอิฟเลยนะคะต่อไปค่ะสระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู อ้าวต่อไปคือสระอะไรนะ สระเอ สระแอ สระโอ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระอ สระอัว สระอำ และก็สระเอา อ้าวเด็กๆจำได้หรือยังเอ่ยคุณครูขอฝากให้เด็กๆทบทวนด้วยนะคะสระในภาษาไทยค่ะต่อไปนะคะเด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาภาษาไทยของเราค่ะ วันนี้คุณครูอิฟก็จะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเก้า กันนะคะ ได้แล้วเด็กๆก็เปิดไปที่หน้าที่ ยี่สิบเก้า หน้าตาของหน้าที่ ยี่สิบเก้า ก็เป็นแบบนี้นี่เองค่ะเด็กๆ คำสั่งเขาบอกว่า ให้เด็กๆอ่านคำและเขียนคำตามรอยปะ และเขียนคำในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพนะคะเด็กๆ อ้าว เห็นไหมคะ เด็กๆเห็น ตามรอยปะไหมคะ อ้าว คุณครูก็จะให้เด็กๆเขียนตามรอยปะเลยนะคะ อ้าว คำแรกเลย คำว่าอะไรคะ ที่เป็นตามรอยปะ ก็คือคำว่าจอเอเจใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า ต่อไปก็คือ โกเอเกนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ คำว่าพอเอเพ ฟอเอเฟ และก็มอแอแมแมแม่เอกแม่ใช่ไหมคะเด็กๆ อ้าว อ้าว เด็กๆเขียนตามรอยปะให้สวยงามเลยนะคะ อ้าว ถ้าเด็กๆเขียนตามรอยปะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเติมคำกันค่ะ เอ๊ะ เด็กๆดูจากรูปภาพแล้ว มันคืออะไรนะ คืออะไรคะเด็กๆ แจกันเอาไว้ใส่ดอกไม้นั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ เขาให้คำว่ากอะนอกันมาแล้ว เอ๊ะ คำด้านหน้าเราจะเติมคำว่าอะไรนะ ถึงจะอ่านว่าแจกันคะเด็กๆ ติ๊กตักติ๊กตัก อ้าว คำตอบก็คือ เด็กๆต้องเติมคำว่าจอแอเจ อ้าว เด็กๆเติมเลยค่ะ คำว่าจอแอเจนะคะ อ้าว อ่านว่า แจกันหรือยังเอ่ย เรามาสะกดพร้อมกันเลยนะคะ จอแอเจ กอะนอกัน แจกัน อ่านว่าแจกันนะคะเด็กๆ วันนี้สระของเราเป็นสระแอทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้หรือยังนะ สระแอออกเสียงแอนะคะ แจกันผ่านไปแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำต่อไปเลย อ้าว อะไรนะที่คุณพ่อคุณแม่ชอบดื่มตอนเช้า อะไรคะเด็กๆ กอากา เราจะเติมคำว่าอะไรดีนะ ติ๊กตักติ๊กตัก ก็คือ กาแฟนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ อ้าว เด็กๆหาคำว่า for air fair อยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่นี่นี่เอง เด็กๆเติมได้เลยค่ะ เติมคำว่า for air fair อ้าว เป็นกาแฟหรือยังคะ เรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ กอากา for air fair อ่านว่า กาแฟนั่นเองค่ะ ต่อไปเลยนะคะเด็กๆ อ้าว ตัวอะไรนะ เขาให้คำว่า ตออุกอตุก ตุกไม่ตีตุ๊ก ตุ๊กอะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตุ๊กแกนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ อ้าว เพราะฉะนั้นเราต้องเติมคำว่าอะไรคะ คำว่ากอแอแก่นั่นเองค่ะ อ้าวเด็กๆ เติมเลยค่ะ คำว่ากอแอแก่นะคะ เสร็จแล้ว อ้าว เรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ คำนี้อ่านว่า ตออุกอตุก ตุกไม้ตรีตุ๊ก กอแอแก อ่านว่า ตุ๊กแกนั่นเองค่ะเด็กๆ ตุ๊กแกผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ อ้าว อะไรนะ ที่อยู่ในน้ำ เขาเอาไม้ไผ่ค่ะเด็กๆมาต่อกัน อ่า แล้วก็จะมีเหมือนกระท่อมใช่ไหมคะ แล้วก็ลอยอยู่ในน้ำ เขาให้คำว่ารอเอือนอเรือน อ่านว่าเรือน แล้วเด็กๆจะเติมคำว่าอะไรคะ เรือนอะไรนะ เรือนแพนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า คำว่าพอแอแพนั่นเองค่ะ เด็กๆเติมได้เลยค่ะ คำว่าพอแอแพ อ้าว นี่ก็คือ เรือนแพนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ เอาเรามาอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ รอเอือนอเรือน พอแอแพ อ่านว่าเรือนแพนั่นเองค่ะ ต่อไปเลยนะคะเด็กๆ อ้าว คำนี้ เด็กๆเห็นไหมคะ อ่า เห็นน้ำไหมเอ่ย เขาให้คำว่านออำนำ นำไม่โทน้ำใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า แล้วเด็กๆเติมคำว่าอะไรนะ ข้างหน้าคำว่าน้ำ อ่า เขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ สายน้ำที่ยาวไหลแบบนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำนั่นเองนะคะเด็กๆ อ้าว เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องเติมคำว่าอะไรคะ มอแอแม่ แม่ไม่เอกแม่นั่นเองค่ะ อ้าว เด็กๆเติมได้เลยค่ะ คำว่าแม่ อ่า คำนี้เราก็จะอ่านว่าแม่น้ำนั่นเองใช่ไหมคะ อ้าว เด็กๆ เรามาอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ มอแอแม่ แม่ไม่เอกแม่ นออำนำ นำไม่โทน้ำ อ่านว่าแม่น้ำนั่นเองค่ะ อ่า แม่น้ำนะคะเด็กๆ อ่า แบบฝึกหัดของเราก็ได้จบแล้วค่ะเด็กๆ อ่า เด็กๆเขียนเสร็จแล้วเรียบร้อยหมดทุกคำแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปคุณครูอิฟจะพาเด็กๆมา เรียนรู้วิทยาศาสตร์กันนะคะ วันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องประโยชน์ของหินค่ะเด็กๆ คุณครูอิฟก็มีตัวอย่างให้เด็กๆดูก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ นี่คืออะไรคะ ครกใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าครกหิน ทำมาจากหินนั่นเองใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วมีขายเยอะๆแบบนี้อยู่ที่ไหนเด็กๆทราบไหมคะ อ่า ที่อ่างศิลานั่นเองใช่ไหมคะ ขึ้นชื่อของจังหวัดชลบุรีของเราเลยนะคะเด็กๆ ที่อ่างศิลา เด็กๆเคยไปไหมนะ เคยไปใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะเห็นครกหินค่ะ อ่า นี่ก็คือประโยชน์ของเขา อ่า เอามาทำเป็นครก อ่า เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ หินอ่อน เห็นไหมคะลูก เอามาทำโต๊ะ มาทำม้านั่งใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า เขาเรียกว่าโต๊ะหินอ่อนใช่ไหมคะ นี่ก็ทำจากหินเช่นเดียวกันค่ะ อ่า ประโยชน์ของหิน อ่า เด็กๆเคยนั่งใช่ไหมคะ ม้าหินอ่อน เขาเรียกว่าม้าหินอ่อนหรือเปล่าคะเด็กๆ ค่ะ เอาไว้นั่งใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ หิน อ้าว เห็นไหมคะลูก เอามาทำอะไรได้อีกคะ ปลูกต้นไม้ก็ได้ใช่ไหมคะ เอามาประดับ เด็กๆเห็นไหมคะ เขาเอามาประดับ สวยงามใช่ไหมคะ หิน อ่า เอามาสร้างบ้านได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าหินก่อนที่ช่างก่อสร้างเขาจะทำบ้าน เขาก็จะมีหินไปผสมกับปูนใช่ไหมคะลูก น่าเห็นไหมเด็กๆเคยเห็นไหมเอ่ย อ่า นี่ก็คือประโยชน์ของหิน และประโยชน์ของหินก็ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ มีอีกมากมายเลย แต่เด็กๆ อ่า วันนี้คุณครูอิฟยกมาฝากเด็กๆแค่นี้ อ้าว เรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ อ่า ประโยชน์ของหิน อ่า เด็กๆหยิบหนังสือแล้วเปิดไปที่หน้าที่ สิบห้า มีหนึ่งนำห้านะคะ วันนี้เขาบอกว่าหินมีประโยชน์อย่างไร อ้าว ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพ และก็เขียนวงกลมล้อมรอบรูปภาพ สิ่งที่ทำจากหินนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ อ่า หน้าที่ สิบห้า มีหนึ่งนำห้า ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ้าว แล้วเด็กๆสังเกตสิคะ เอ๊ะ อะไรบ้างนะ ที่ทำจากหิน อ่า มีหรือเปล่าที่คุณครูอิฟยกตัวอย่างมาให้ดูเมื่อสักครู่นี้มีบ้างไหมคะเด็กๆ อ้าว เด็กๆเห็นเป็นอะไรบ้างคะ อ่าสิ่งที่ครูอิฟเห็นตอนนี้ก็คือนี่ไงคุณพ่อกำลังเอาหินมาประดับใช่ไหมคะ ประดับตกแต่งมาล้อมดอกไม้ไว้สวยงามมากเลยค่ะเด็กๆอ่านี่ก็คือประโยชน์ของหินอ่าเห็นไหมคะ ต่อไปมีอะไรอีกคะเด็กๆโอ้นี่เองเห็นไหมคะเขาผสมกับปูนด้วยใช่ไหมคะอ่าแล้วก็มาจัดสวนอย่างสวยงามเลยค่ะเด็กๆเอ๊ะบ้านเด็กๆมีไหมคะ อ่าบางคนบอกว่าบ้านหนูมีสวนแบบนี้เลยใช่ไหมคะอ่านี่ก็คือประโยชน์ของหินใช่ไหมคะเด็กๆและต่อไปล่ะคะ มีอะไรอีกคะ อ๋อม้าหินอ่อน พร้อมกับทางเดินเห็นไหมคะลูกอ่าเขาก็จะสมผสมกับปูนขอโทษค่ะอ่าผสมกับปูนใช่ไหมคะทางเดินอ่าที่อยู่ในม้าหินอ่อนด้วยใช่ไหมคะนี่ก็คือประโยชน์ของหินนั่นเองอ่าม้าหินอ่อนแล้วก็ทางเดินด้วยใช่ไหมคะที่ทำจากหิน อ้าว ต่อไปมีอะไรอีกคะ เอ๊ะคุณแม่ทำอะไรนะ คุณแม่กำลังตำน้ำพริกอยู่นั่นเองค่ะเด็กๆอ้าวแล้วครกอ้าวใช้ครกหินด้วยใช่ไหมคะน่าเห็นไหมคะประโยชน์ของหิน ครกหินคุณแม่ใช้ ครกหินในการตำพริกนั่นเองค่ะเอ๊ะหมดหรือยังนะ เหลืออะไรอีกบ้างคะเด็กๆอ๋อกระถางต้นไม้อ่าข้างนอกเขาก็จะมีหินใช่ไหมคะแต่ข้างในเขาอาจจะทำด้วยปูนใช่ไหมคะอ่านี่ก็คือประโยชน์ของหินใช่ไหมคะอ่าที่เรามองเห็นอยู่ข้างนอกเขาก็มีหินด้วยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆนี่ก็คือประโยชน์ของหินจากการที่เด็กๆสังเกตจากรูปภาพนี้ใช่ไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า สำหรับวันนี้การเรียนการสอนวิชาภาษาไทยและก็วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆอ้าวคุณครูขอฝากให้เด็กๆทบทวนบทเรียนด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเด็กๆก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะอ่าอย่าลืมนะคะออกก่อนออกจากบ้านเด็กๆต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเลยแล้วก็หยิบจับสิ่งของอย่าลืมนะคะล้างมือบ่อยๆค่ะคุณครูเป็นห่วงเด็กๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ